ทุกครั้งที่ได้เล่นในนามของทีมชาติรู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติกับตัวผมเองแล้วก็วงตระกูลด้วย <laughs> ผมในฐานะพ่อผมก็มีใจให้ลูก 100% คือตอนนี้ก็คือเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งโค้ชช่วงแรกๆเลยให้เขาแบบเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็เป็นนักกีฬาอาชีพควบคู่กันไปโดยศักยภาพเขาก็มีโอกาสทำได้
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เมื่อบูม กสิดิษฐ์สำเร็จดำเนินตามรอยเท้าคุณพ่อ วิทยาสำเร็จ สู่การเป็นนักเทนนิสทีมชาติไทย ภาษิตโบราณว่าดูนางให้ดูแม่ แต่สำหรับนักกีฬาชายสักคนหนึ่ง ความคิดความอ่านประกอบกับทักษะการเล่น ในสัดส่วนที่ไม่น้อยเลย ย่อมได้รับอิทธิพลมาจากผู้เป็นพ่อของเขา
ผมมาพื้นเพเกิดจังหวัดปราจีนบุรีตอนเด็กๆอ่ะความรู้สึกว่าเป็นคนชอบกีฬานะชอบเล่นกีฬาอะไรเงี้ยเรียนหนังสือก็อยู่ในระดับปานกลางเด็กๆอย่างผมเนี่ยเข้าถึงกีฬาเทนนิสสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างเข้าถึงยากก็รู้สึกว่าชอบ มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่สนามเทนนิสนะฮะเขาประกาศรับเด็กเก็บบอลพอไปเก็บบอลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ได้ดูได้เรียนรู้ด้วยสายตาแต่ก่อนเนี้ยก็คือแต่ไม่มีโอกาสยังไม่มีใครสอนเสาร์อาทิตย์เนี้ย ผมก็จะไปตัด ไม้กระดาน ที่เป็นคล้ายๆไม้ปิงปองแต่ด้ามยาวหน่อยก็เอามาตีเล่นอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม้เทนนิสตอนนั้นคือโอกาสที่จะมีไม้เทนนิสน่ะยากมากอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ในสมาชิกสโมสรจังหวัดปราจีนบุรีครับท่านบางทีก็ชวนผมพวกผมไปตีบ้างอะไรเงี้ยยามที่ สมาชิกยังมาไม่ครบอะไรเงี้ยช่วงนั้นก็พอมีทักษะอยู่บ้างแล้วครับ
ด้วยความเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มุ่งมั่นขยันหาความรู้ในการเล่นเทนนิส ทำให้วิทยาสำเร็จในวัยเด็ก ได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ คอยอบรมสั่งสอน บอกเคล็ดลับ พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์ไว้ให้ใช้งาน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยครับ
พี่เอสมบัติเอื้อมงคลนะแต่ก่อนนั้นเป็น อดีตนายก สมาคมกีฬาเทนนิสท่านก็เล่นแล้วก็ท่านก็เห็นว่าผมว่าตีมือซ้ายด้วย ได้ไม้เทนนิสจากพี่เอได้กรุณาให้มาช่วงนั้นเป็นอันแรกการที่จะไปได้หรืออะไรทุกคนนะมันต้องมีการสนับสนุนก็โชคดีที่ทางผู้ใหญ่ให้ความเมตตานะครับส่วนหนึ่งก็มีความภาคภูมิใจทำแล้วก็ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เรื่องสุขภาพด้วยปีหนึ่งก็ไม่ค่อยมีเรื่องของการเจ็บป่วยเท่าไหร่อะไรแล้วก็คือกีฬาก็สอนให้ผมรู้สึกว่ามีความอดทน นะครับมีความขยันแล้วก็อดทนที่จะทำอะฮะ
ผลลัพธ์จากความพยายาม ส่งวิทยาสู่ฝั่งฝันได้เป็นนักกีฬารับใช้ชาติสมใจ ฝากตำนาน 5 เหรียญซีเกม พร้อมกับชื่อและนามสกุล ที่ถูกฝากเอาไว้ในหน้าสื่อหนังสือพิมพ์ หรือเบรกข่าวโทรทัศน์ มาถึงวันนี้ครับ ได้เวลาส่งไม้ต่อให้กับทายาทกีฬาแห่งตระกูลสำเร็จ นำประสบการณ์ของพ่อเป็นสะพาน ทะยานไปให้ไกลกว่า โดยพื้นฐานความพร้อมที่ดีเยี่ยม
โดยผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็อยากให้ลูกได้เล่นกีฬาได้อะไร ก็เป็นอาจจะเป็นนักกีฬา ก็ดูว่าถ้าเขาเก่งขึ้นมา ก็อาจจะเป้าหมายของผมก็อยากให้เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติในอันดับแรกนะของน้องบูมนะครับผมก็คือตั้งแต่แรกอะผูกพันอยู่กับผม ผมก็อยู่ในกับสนามเทนนิสน้องเขาก็ตั้งแต่3 ขวบแล้วเขาก็ลากไม้มาอยู่กับสนามหัดตี แต่ว่าตีได้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาผมดูว่าตอนเล็กๆเนี่ยเขาก็เริ่มมีทักษะแล้วเขาก็เลยคลุกคลีอยู่กับสนามเทนนิสนี่แหละพอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็ชอบเล่นฟุตบอลเล่นอะไรเงี้ยก็ให้เขาดูว่าเขาจะชอบอะไร แต่ว่าผมเป้าหมายผมก็อยากให้เขาเล่นเทนนิสเพราะว่าผมก็ อาจจะสอนเองได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องลงทุนมากอะไรเงี้ยครับ คือสมัยก่อนของผมเองก็ข้อมูลอะไรเงี้ยมันค่อนข้างหายาก คือก็เล่นไปก็มีผู้ใหญ่ท่านมาแนะนำให้ความรู้บ้าง แต่ว่าไม่เหมือนสมัยนี้ สมัยนี้ก็คือสามารถการค้นคว้าวิวัฒนาการของเทนนิสน่ะเทคโนโลยีด้วยความรู้ก็ค่อนข้างหาง่ายใกล้ตัวอะไรเงี้ยครับก็คือมีทีวีมีอะไรให้เด็กดูมีวิดีโออะไรเงี้ยก็คือมันเป็นการสอนที่ค่อนข้างเป็นทางลัด สมัยนี้การแข่งขันเนี่ยคือถี่มากประสบการณ์จากการแข่งขันเนี่ยก็สามารถที่จะมีได้เยอะมีได้มากอะไรเงี้ย
คุณพ่อยอดโค้ชฟูมฟักสร้างทักษะความคิดและรูปร่างอันโดดเด่น จนทำให้บูมกษิดิศสำเร็จในวัย 21 ปี พัฒนาขึ้นมากลายเป็นตัวหลักในทีมชาติ และได้รับการจับตามองว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นดาวดวงใหม่ของวงการ หากจังหวะเวลาและสถานการณ์เป็นใจ
ก็คือจริงๆแล้วผมก็คือให้เขาเล่นให้เขารักให้เขาชอบ คือนักเทนนิสที่ดีผมว่ามันอันดับแรกอ่ะมันคือใจต้องรักก่อนนะชอบแล้วก็มีวินัยมีความอดทน เพราะว่ามันกีฬาเทนนิสมันเป็นกีฬาที่เหนื่อย แล้วก็ผมก็อยากให้เขามีความกตัญญูนะรู้คุณคนเรียกผมไม่สามารถพาน้องบูมไปสู่เป้าหมายที่นั่นโดยลำพังได้เลย มันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่จะไปสู่ความสำเร็จตรงนี้ครับองค์กรทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนนะครับสมาคมกีฬาเทนนิสนะครับในทุกยุคทุกสมัยเลยที่ผ่านมาอย่างของน้องบูมก็จะมีโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีครับแล้วก็มหาลัยกีฬาวิทยาเขต สมุทรสาครเลยมันก็ทำให้สะดวกขึ้นในการที่เราจะมีเวลาเล่นกีฬามากขึ้น ก็คืออยากให้เป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วก็เป็นนักกีฬาอาชีพควบคู่กันไปถึงเล่นโอลิมปิกนะครับแต่ว่ามันจะถึงไม่ถึงเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งโดยศักยภาพผมคิดว่าเขาก็มีโอกาสทำได้คืออย่างพี่บอลก็คือประสบความสำเร็จในส่วนจุดนี้พี่ปิ๊กพี่ต้นพี่ต้องและพี่แซมมี่ก็มองเห็นแล้วว่านักกีฬาไทยเนี่ยสามารถไปได้น้องบูมก็น่าจะลองดูผมก็ภูมิใจในตัวเขาอยู่แล้วนะฮะให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่นะครับเป็นนักกีฬาที่ดีเป็นนักเทนนิสที่ดีเป็นคนดีของสังคมจริงๆก็อยากให้เป็นตัวแทนของชาตินะฮะ ก็คือเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุด